คือเหตุการณ์วันนั้นนะคะก็คือคุณลุงอ่ะขึ้นมาบนรถ
ครับ
แล้วแกก็คือสไตล์ของแกค่ะก็คือมีโวยวายพูดว่าปล่อยมือกูอาจจะพูดไม่เพราะตอนนั้นอ่ะปล่อยมือกูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็แก้มัดหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็ ตอนแรกก็มีเสียงดังข่มแกไปก่อนแล้วก็คราวเนี้ย
ครับ
รอบแรกก็พูดว่าเดี๋ยวลุง เงียบๆหน่อย ฟังซิใครพูดอะไรอย่างเงี้ยแกก็เงียบแล้วเราก็พูดคนเดียวสักพักเหมือนแกแล้วแกก็กลับมาพูดอีกโวยวายอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มจากทำนู่นทำนี่ร้องเพลงบ้างแบบเพลงแบบที่เราคิดขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็มาเริ่มเพลงร้องเพลงคุณลำไยแกก็เริ่มเงียบฟังและแกก็หันหน้าหนีและแกก็เหมือนแกพูดอะไรของแกคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วคราวเนี้ยเราก็เริ่มถามแกว่าลุงมีตังค์ไหมเนี่ยเขาแล้วคราวเนี้ยเหมือนเขาตอบโต้กับเราเขาเริ่มตอบโต้กับเราเวลาเราร้องเพลงให้เขาฟังหรือว่าเราพูดแบบเหมือนพยายามว่าเราไม่ต้องใส่ใจเขาอะค่ะให้เขามาใส่ใจเรา
พยายาม ลดความเครียดของผู้ป่วย
ใช่ค่ะเหมือนประมาณว่าเราไม่ต้องไปสนใจเขาให้เขาอะทำยังไงก็ได้เหมือนให้เขามาสนใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คราวนี้พอเริ่มร้องเพลงจากเพลงคุณลำไยก่อนแล้วอะค่ะก็ แกก็เริ่มแบบหันหน้าหนีแล้วก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หาเรื่องอื่นคุยอะค่ะว่า ลุงขอตังค์หน่อยแล้วแกก็เหมือนแกเริ่มตอบโต้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แกมีอาการที่จะดิ้นหรือ
คือถามว่าแกดิ้นไหมคือเท้าเขาแล้วก็ข้อมือเขาฝั่งนึงอะค่ะก็คือเขาจะถูกมัดไว้แต่ก็ไม่ได้มัดแบบว่าอีกตรงข้อมือค่ะอาจจะเป็นสายเบลรัดส่วนมือข้างนึงค่ะจะเห็นมือหนูกับมือเขาว่าจับกันอะมือนั้นอะไม่ได้รัดเขาแต่เป็นมือหนูอะค่ะที่จับเขา
อืม
และ
การตอบโต้ระหว่างลุงกับพี่อ้อมเนี่ย การสื่อสารกันเนี่ยเขาฟังรู้เรื่องไหมครับ
เขาฟังรู้เรื่องไหมถ้าเอาจริงๆอะที่ดูประเมินบนรถนะคะ เขาตอบโต้เรารู้เรื่องนะคะแต่เขาพยายามจะไม่คุยกับเราแต่พอบางทีจังหวะที่เราอย่างที่บอกว่าลุงมีตังค์ไหมเนี่ยเขาก็ตอบกับเราว่าไม่มีตังค์ต้องไปรับยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็บอกว่าเขาต้องไปหาหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาหมอจริงๆแล้วเขาจะกินยาจริงๆแล้ว
ตอนนั้นเราไปรับคุณลุงเนี่ยครับจากไหนไปไหนครับ
ค่ะ จากรัชดา36ค่ะก็คือเป็นของคุณกันจอมพลังมาช่วยก็คือเขาขอสนับสนุนรถพยาบาลมาแต่ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเคสแบบนี้เห็นเขาขอสนับสนุนรถพยาบาลมาเราก็เลยไปค่ะ
มีความรู้สึกไงครับกับคุณลุงระหว่างทางก่อนไปถึงโรงพยาบาลครับ
ก็สนุกดีค่ะ <laughs> ก็คือมันไม่เครียดอะค่ะเรา มันทำให้เราก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงก็คือเหมือนเราก็พอเราจับจุดเขาได้ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เล่นกับเขาไปคุยกับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่ม
อยากฝากบอกกับประชาชนไหมครับว่าวันนั้น ที่เราทำเนี่ย เรามีความสุขมากเลย
ก็ต้องตามภาพเลยค่ะหนูเหมือนถ้าเอาจริงๆถ้ามันมีคลิปก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่ได้เอาลงเยอะไม่ได้บันทึกมาเยอะจะบอกว่าจริงๆแล้วหนูน่าจะบ้ากว่าลุงด้วยซ้ำถ้าใครคนอื่นเขามองอะไรอย่างเงี้ยคุยคนเดียวบ้างร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคยังไงขอบคุณพี่อ้อมมากนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เมลอนนะเมลอนเมลอนเลย
ได้ไหมอะ
ใช่ไหมจะรู้จักป่ะเมลอนว่าเมลอนเมลอนเลยอย่างเงี้ยนะรู้จักเหรอ
ไม่ตามได้ไหมไอ้ ยาผิดได้ไหม
เคยฟังเหรอ
ได้ไหมกูไอ้กูยาผิดได้ไหม
เคยฟังเหรอเพลงเนี้ย มันดังมากเลยนะเนี่ยเมลอนนะเมลอนเมลอนเลยเนี่ยเมลอนนะเมลอนเมลอนเลยได้ปะ
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไอ้ยาผิดได้ไหมไอ้ของยาผิดได้ไหมอะได้ตาได้ได้ไหม
ได้ปะ ได้ไหมล่ะมี จะเอากี่เม็ดก็ว่ามา
ได้ไหมของยาผิด
จะเอากี่เม็ดก็ว่ามา
ได้ไปเดียวเลยไหมจ๊ะ
ใช่
ได้เลยจ๊ะยาผิด
ได้ จะถามก่อนว่าเคยฟังหรือเปล่าเมลอนเมลอนเมลอนเลย
พี่จ้าพี่โตจ้ะไอ้เดี๋ยว ได้ จ้ากิโลจ้ะ
อะไร
เดี๋ยวจ้ากิโล
ไม่เอาอ่ะ
ได้ไหมจ๊ะ
แต่ตอนนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ได้ไหมรางวัลกูได้ไหมจ๊ะ
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่าเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันมีรสแซ่บ
ได้ไหมได้ไหม ไอ้ไปกูได้ไปกูได้ไหมจ๊ะ
เคยฟังเพลงอันนี้ปะตำปะปะยาป๊อปป๊อป
ไปกูได้ไหม ไปกูได้ไหมจ๊ะ
ชอบเพลงอะไรเดี๋ยวลองให้ฟัง
กูได้ไหมจ๊ะ
ชอบเพลงอะไรเดี๋ยวลองให้ฟัง
ไปกูได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะ
ไปกูได้ไหมจ๊ะ
ชอบเพลง